สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงค่ะ พบกันในทุกๆวันเวลาเช่นนี้นะคะนำเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมในยามเช้าอย่างนี้ค่ะ ทั้งในเรื่องราวของทางด้านการเกษตรเทคโนโลยีนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆเช้าเช่นนี้ ทางสถานีโทรทัศน์ MOAC TV ค่ะ ข้อมูลดีๆที่นำมาฝากเช่นนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะ จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ช่วงแรกนะคะ เช่นเคยค่ะนำข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องราวของการเสริมศักยภาพสหกรณ์ในโครงการหลวงค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นนะคะที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ ได้มีการบูรณาการนะคะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาด้านสังคมแล้วก็ชุมชน น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ นายสมชาย ชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กล่าวว่า กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาด้านสังคมและชุมชน ด้านการผลิต การตลาด และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ราษฎรชาวไทยภูเขามีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ปีนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ได้แก่ สหกรณ์ในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการหลวง กู้ยืมเพื่อใช้ทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจร่วมกับสมาชิก ทั้งการจัดหาปัจจัยการผลิต ธุรกิจรวบรวมและแปรรูปผลผลิตเกษตร วงเงินกู้รวม สามสิบสอง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี ระยะเวลาให้กู้ไม่เกินหนึ่งปี ซึ่งคาดการณ์ว่าจะช่วยให้สหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวง มีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อทำธุรกิจตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้มากยิ่งขึ้นซึ่งจะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์และชุมชนบนพื้นที่โครงการหลวงได้ค่ะ โครงการดังกล่าวนะคะ ก็จะทำให้ทางด้านสหกรณ์ในโครงการหลวงนะคะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญนะคะ รวมไปถึงโครงการอื่นๆที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ เดินทางไปที่ข่าวที่สองของวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของทางด้านจังหวัดอ่างทองค่ะ ก็เกิดภัยแล้งกลางฤดูฝนนะคะ และที่สำคัญมีในเรื่องของหนูนาค่ะได้ระบาดหนักในบริเวณดังกล่าวด้วย น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวที่สองของเช้าวันนี้ค่ะ แม้สภาพอากาศในช่วงนี้จะเข้าสู่กลางฤดูฝนแล้วก็ตาม แต่ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นปียังไม่ดีขึ้น การทำนาในเขตชลประทานยังมีน้ำไม่เพียงพอ ซ้ำชาวนาต้องเผชิญกับปัญหาหนูนาอาละวาดหนักกว่าทุกปี แปลงนาใกล้เก็บเกี่ยวได้รับความเสียหายจากหนูนาบุกกัดกินต้นข้าว ปีนี้หนูนาชุมกว่าทุกปี ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดมาจากความแห้งแล้ง นาไม่มีน้ำท่วมขังรูหนู หนูเลยขุดรูขยายพันธุ์ได้มากขึ้นซึ่งปัญหาดังกล่าว ชาวนาได้แจ้งให้กับเกษตรอำเภอแล้ว แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่มีงบประมาณในการช่วยเหลือกำจัดหนูนา ทำให้ชาวนาต้องทนรับสภาพต่อไปค่ะ สำหรับปัญหาดังกล่าวนะคะก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะจะมีการช่วยเหลือทางด้านเกษตรกรอย่างไรแต่ยังไงแล้วนะคะทางรายการของเราค่ะก็เอาใจช่วยนะคะเอาเป็นว่าถ้ามีความคืบหน้าแล้วจะนำมาฝากคุณผู้ชมในโอกาสต่อไปค่ะเดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของทางด้านขนไก่ค่ะที่สร้างมูลค่านะคะเป็นการเพิ่มโปรตีนอีก แปดสิบห้า มิลลิกรัมค่ะตรงนี้นะคะเป็นการช่วยเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ด้วยค่ะติดตามได้ในข่าวนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับเครือเบทาโกรและสำนักงานวิจัยการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันการใช้ประโยชน์โรงงานต้นแบบและเครื่องมืออุปกรณ์จากโครงการผลิตเอนไซม์เคราติเนสในระดับโรงงานต้นแบบเพื่อแปรรูปขนไก่จากโรงชำแหละให้เป็นอาหารสัตว์รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการอธิบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่าอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่เนื้อในประเทศไทยขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปีขณะเดียวกันมีขนไก่เหลือทิ้งในปริมาณมากทั้งที่ขนไก่เหล่านี้ประกอบด้วยโปรตีนประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นโปรตีนเคราตินย่อยสลายได้ยากนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยรองศาสตราจารย์ดรสุนีนิติสินประเสริฐได้วิจัยค้นพบจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายขนไก่สามารถแยกและคัดเลือกสายพันธุ์แบคทีเรียและเชื้อราที่มีคุณภาพในการสร้างเอนไซม์เคราติเนสซึ่งผ่านการทดสอบร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาเครือเบทาโกทั้งในระดับห้องปฏิบัติการและในระดับฟาร์มนานเกือบสามปีพบว่าจุลินทรีย์ชนิดนี้มีคุณสมบัติและคุณภาพย่อยขนไก่ได้เทียบเท่ากับเอนไซม์จากต่างประเทศซึ่งมีการนำเข้ามาใช้ในประเทศแล้วปีละ ห้าร้อย ล้านบาทปัจจุบันเครือเบทาโกต้องสั่งเอนไซม์จากต่างประเทศเพื่อนำมาช่วยย่อยขนไก่ที่เหลือทิ้งจากการแปรรูป หนึ่งพันสองร้อย ตันต่อเดือนให้เป็นขนไก่ป่นที่เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับใช้ผลิตอาหารสัตว์และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สวก.และเครือเบทาโกให้การสนับสนุนทุนวิจัย สามสิบแปด ล้านบาทโดยมีระยะเวลาการดำเนินโครงการ สอง ปี หก เดือนขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการระยะสุดท้ายค่ะ โครงการนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากมหาวิทยาลัยเกษตรค่ะร่วมมือกับทางบริษัทเบทาโกรนะคะที่ได้มีการวิจัยเกิดขึ้น และก็มีการทุ่มเงินถึง สามสิบแปด ล้านบาท เพื่อสร้างงานวิจัยนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ถ้ายังไงแล้วรายการของเราก็เอาใจช่วยนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรที่หันมาเลี้ยงไก่แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับขนไก่อีกด้วยค่ะสามข่าวที่นำมาฝากในเช้าวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบนะคะในรายการของเราช่วงต่อไปเช่นเคยมีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วเป็นเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะจะน่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เบรกที่สองกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะอยู่กับช่อเอื้องทำหน้าที่กันต่อนะคะช่วงนี้ตามสัญญาน้องเอื้องนำเรื่องราวเทคโนโลยีนวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากกันอีกแล้ววันนี้สำหรับคนเมืองโดยเฉพาะใครที่บ้านอยู่ใจกลางเมืองอยู่คอนโดหรือแม้กระทั่งพื้นที่แคบๆนะคะอยากจะปลูกเห็ดหรือว่าอยากจะรับประทานเห็ดด้วยฝีมือของตนเองแล้วแล้วก็วันนี้น่าสนใจมากๆเลยเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะทั้งปลูกเห็ดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยต้องทำยังไงไม่ต้องห่วงค่ะเจ้าเอื้องนะคะได้เชิญผู้รู้มาให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะต้อนรับทางด้านอาจารย์สุรพลค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ชอบเยี่ยมครับครับ ฮัลโหลครับขอขออนุญาตดังนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ๋อครับครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรสุรพลพหลภาคครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นประธานดำเนินงานโรงพยาบาลสัตว์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่ออาจารย์คะขออนุญาตถามเป็นมาเป็นไปยังไงคะถึงได้มาทำเจ้าการเอ่อเพาะเห็ดสู่ตู้คอนโดตรงนี้คะอาจารย์
อ่าครับครับอ่าจริงๆเลยก็คือเนื่องจากว่าผมเองผมเป็นคนกรุงเทพเป็นคนเมือง แล้วก็ต้องมาสัมผัสนักวิชาการด้านการเกษตร ช่วงสี่ปีที่ผ่านมาผมเป็นคณบดีคณะเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำให้เกิดเป็นจุดเน้นให้ได้ในเชิงเกษตรเมืองก็คือต้องมีนวัตกรรมขึ้นมาครับ
ค่ะ
และนวัตกรรมการเกษตรนั้นต้องเป็นนวัตกรรมที่ หนึ่งอยู่ดูดี สอง ก่อเกิดรายได้
ค่ะ
หรือสามเป็นอาหารเสริม ชั้นดีสำหรับสุขภาพของคนในเมืองครับ
อืม ค่ะ
ผมเองผมอยู่ในคอนโดที่ซอยลาดพร้าวสิบห้าครับผมก็ได้พยายามมองว่า ระเบียงคอนโดโดยทั่วๆไปเนี่ย นะครับคนไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะ
ค่ะ
ทั้งๆที่พื้นที่เวลาที่เราไปซื้อคอนโดเนี่ยหนึ่งตารางวาหนึ่งตารางเมตรตกอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนสาม หมื่นบาทในเขตแถวลาดพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ผมก็แอบถ่ายรูปมานะครับตามอาคารต่างๆเอ๊ะปรากฏว่านั่งสุ่มดูแล้วก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับร้อยละสี่สิบของระเบียงคอนโดเอามา
ค่ะ ค่ะ
ตากผ้า นอกนั้นทิ้งร้างไม่ได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
ขณะเดียวกันผมเป็นคนที่ชอบกินเห็ดก็เลยมานึกถึงว่าเอเห็ดนี่มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ วันนี้มูลค่าของตลาดเห็ดในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทโดยประมาณการ
ค่ะ
นะครับวันนี้เรากำลังจะต้องซื้อเห็ดจากประเทศจีน จากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆทั้งหลาย เข้าสู่
ค่ะ
เอ อี ซี ตรงจุดนี้จะทำให้เราเสียดุลการค้าในเชิงผลผลิตทางการเกษตรสูง
ค่ะ
ผมก็เลยนึกขึ้นมาครับว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำนวัตกรรมตู้เพาะเห็ดขึ้นมา เพื่อให้เหมาะกับคนเกษตรคนเมือง
ค่ะ
เน้นเป็นเชิงเกษตรในเมืองให้ได้ โดยใช้พื้นที่ที่จำกัด
ค่ะ อืม
ก็เลยทดลองทำการทดลองโดยทำตู้เพาะเห็ดขนาดย่อมๆเท่ากับ
ค่ะ
คอนโดของผม นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพาะเห็ดขึ้นมา พอได้แล้วผมก็นำมาเผยแพร่ที่คณะเกษตร
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเป็นที่นิยมชมชอบกันพอสมควรครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นครับครับ
ค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นการเพาะเห็ดสู่ตู้คอนโด แล้วทีนี้เจ้าตัวตู้คอนโดตรงนี้เขามีหลักการทำงานยังไงคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาหน้าตายังไงคะท่านอาจารย์คะ
โดยหลักการของการเพาะเห็ดจริงๆเลยเนี่ยนะครับ มันมีปัจจัยอยู่สองสามปัจจัยที่ที่ต้องคำนึงก็คือประการที่หนึ่ง ความชื้นภายใน พื้นที่ที่เพาะเห็ดต้องมีความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นสัมผัสของอากาศ
ค่ะ
ทีนี้ก็โชคดีตรงที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยความชื้นค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำยังไงที่จะทำให้เพาะเห็ดได้ดี อันที่สอง ระบายอากาศได้ ถึงแม้เห็ดจะเป็นเห็ดที่อยู่ในตู้ก็ต้องมีอากาศออกซิเจนเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะครับ อันที่สาม ความร้อนภายใน นะครับ ต้องไม่เกิน
ค่ะ
สามสิบ นะครับ ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส
ค่ะ
ซึ่งเห็ดที่ดีที่สุดเนี่ยระยะอุณหภูมิที่ดีที่สุดก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
อืม
ก็โชคดีเหมือนกัน ในกรุงเทพมหานครนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราฟังแล้วบอกว่าอุณหภูมิสูงสุดในวันนั้นในแต่ละวันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แต่ตอนกลางคืนเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอคิดเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยขึ้นมา กรุงเทพมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส
ค่ะ
อุณหภูมิตัวนี้เหมาะมากเลยครับ ในการที่จะทำให้เห็ดออกดอกออกมาได้
อื
ผมก็ใช้จุดนี้แหละครับ
ม
เป็นองค์ประกอบ จากนั้นก็เลยมาพัฒนาตู้เพาะเห็ดขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้หลักคิดของการทำนวัตกรรมเกษตรสำหรับคนเมือง
ค่ะ
ก็มีปัญหาอยู่อย่างว่า คนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่ ชอบอะไรที่ดูดี ชอบอะไรที่ดูดีแล้วมีผลผลิต
สวยงาม ค่ะ
แล้วชอบอะไรที่ดูดีมีผลผลิตแล้วต้องสบาย
ค่ะ
คำว่าสบายก็หมายถึงว่าฉันซื้อมาปั๊บเนี่ยวางปุ๊บ รอเก็บเห็ด
ค่ะ
ไม่สนใจอย่างอื่นใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมจะทำอย่างไรที่จะทำให้ตู้เพาะเห็ดตัวนี้เนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับคนเมืองมากที่สุด
ค่ะ
ผมก็เลยไปประสานกับนักศึกษาเอกอิเล็กทรอนิกส์ของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของราชภัฏจันทร์เกษม
ค่ะ
คุยกันว่าเราต้องการที่จะทำไอ้ mini controller box ตัวนี้เนี่ยตู้ตู้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นขึ้นมา โดยกำหนดอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่ามีความร้อนเกิน หรือว่ามีความชื้นต่ำ
ค่ะ
อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะปล่อยน้ำเป็นไอฝอยออกมา
อืม
พอไอฝอยออกมาปั๊บก็จะระบายความร้อน นะครับประกอบกับลมที่อยู่ตรงบริเวณระเบียงก็จะช่วยพัดพานำเอาความร้อนจากในตู้ออกมา
ค่ะ ค่ะ
เห็ดก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลา
อ๋อ
นะครับแล้วก็เราก็เน้นลงไปต่อว่า
อันค่ะ
วัสดุในการที่จะทำตู้หรือว่าทำอุปกรณ์เหล่านี้หนึ่งหาง่ายสองราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตู้เพาะเห็ดที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย เป็นสองสามเวอร์ชันด้วยกันก็คือเป็นโลหะ
ค่ะ
เป็นท่อ พี วี ซี
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นโลหะ ต้นทุนผลิตอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี ต้นทุนการผลิตตู้ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาท
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เวลาที่เราจะเพาะเห็ด เราก็ไปเอาก้อนเห็ดมาจากฟาร์มที่มีมาตรฐานซึ่งผมเองผมก็มีเครือข่ายในส่วนของเกษตรกรทำก้อนเห็ดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นเครือข่ายของคณะเกษตรจันทร์เกษม
ค่ะ
ซึ่งก็ ขายอยู่ที่ประมาณหกบาท
ค่ะ
หนึ่งตู้บรรจุก้อนเห็ดได้ทั้งหมดแปด แปดสิบเอ็ดก้อน
อืม ค่ะ
นะครับแปดสิบเอ็ดก้อนผลผลิต ในการทดลองวิจัยของผมในช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งปีก่อนที่จะมาเผยแพร่
ค่ะ
เราพบว่าแปดสิบเอ็ดก้อนตรงนี้เนี่ยเรามีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ก้อนเห็ดที่เราลงไป
ค่ะ
ก้อนเห็ดหนึ่งก้อนมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
โอ้
แปดสิบก้อนก็จะมีน้ำหนักแปดสิบกิโลกรัม
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเราโชคดีเราสามารถจะเพาะเห็ดได้ตามธรรมชาติชีววิทยาของเห็ดเลยเราจะมีดอกเห็ดอยู่ที่แปดสิบคูณสามสิบหารร้อยแปดสามยี่สิบสี่ก็คือยี่สิบสี่กิโลกรัมฮะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่กิโลกรัมสำหรับหนึ่งครอบครัวในคอนโดมิเนียมซึ่งมีคนอยู่เต็มที่ก็คือ
อืม
สองถึงสาม คน
ค่ะ
ต่อหนึ่งยูนิต
ค่ะ
มากพอไหมครับสำหรับยี่สิบสี่กิโลในสี่เดือน
อืม ก็คือสามารถรับประทานได้
ตรงนี้ครับ
หลายคนเลย
รับประทานก็ได้
ค่ะ
หลายคนครับแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็น คนที่อยู่บนทาวน์เฮาส์
ค่ะ
ก็ไปเพาะต่อ
อืม
เกิดผลผลิตต่อเนื่องเอาไปขายต่อได้
อีกหนึ่งทาง
จากหนึ่งตู้ขยายเป็นสองตู้สามตู้
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือผลผลิตที่เกิดขึ้น ผมก็ผมก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
นวัตกรรมตัวนี้ ถ้าเผื่อว่ามีการขยายผลออกไปต่อ
ค่ะ
จากเกษตรเห็ดไปเป็นเกษตรพืชผลตัวอื่น
ค่ะ
เราอยู่ได้บน เอ อี ซี ครับ
ค่ะ
เราอยู่ได้บนอาเซียนโดยที่เราขาดดุลทางด้านการซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่วันนี้เราต้องซื้อจากประเทศจีน
ค่ะ
เยอะมากเลยเนี่ยเราเสียดุลการค้าตรงนี้น้อยลงแน่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นเป้าประสงค์ใหญ่ครับ
ค่ะ
เป็นเช่นนั้นครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์คะ เดี๋ยวช่วงนี้นุ้งต้องขออนุญาตอาจารย์พักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของการตลาดเกี่ยวกับในเรื่องของตู้นี้ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักเบรกสักครู่ค่ะ
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะหลังจากช่วงที่แล้วนะคะนกเอื้องกับทางด้านอาจารย์สุรพลค่ะนำข้อมูลดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะที่มาที่ไปของตู้นะคะที่เขาเรียกกันว่าตู้คอนโดที่ใช้สำหรับการเพาะเห็ดและที่สำคัญนะคะอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าในการนำมาปลูกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทั้งสามารถรับประทานได้ทั้งครอบครัวและที่สำคัญเหลือแล้วนี่ยังสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมเองอีกด้วยนะคะทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามมาคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะช่อเอื้องถ้าสมมุติว่าเราเอาพันธุ์อื่นที่นอกเหนือจากอาจารย์พูดถึงเนี่ยเอามาปลูกเราอยากปลูกเห็ดหลายๆพันธุ์รวมกันได้หรือเปล่าหรือว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันชอบเห็ดพันธุ์นี้อยากจะเอามาปลูกดูบ้างได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านอาจารย์กันอาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะท่านอาจารย์คะคำถามคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะมีเห็ดพันธุ์แปลกๆหรือว่าอยากจะลองนำมาปลูกดูบ้างเนี่ยสามารถนำมาใช้กับตู้คอนโดตู้นี้ได้ไหมคะอาจารย์
เริ่มต้นเลยนะครับคนที่จะ
ค่ะ
ทำเรื่องเห็ดหรือว่าจะเล่นกับเห็ดวันนี้ต้อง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 เรียนอย่างนี้ว่าเราชวนให้ท่านผู้ชมเล่นกับเรื่องเห็ดหรือเรื่องของพืชผลทางการเกษตรที่เราจะมาใช้ในเมืองได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นตู้เห็ดเนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการที่เราจะทำเห็ดอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรู้ชีววิทยาของเห็ดนิดหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เห็ดส่วนใหญ่นะครับที่เราทานกันในประเทศไทยเนี่ยคือเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรม เห็ดภูฐานหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเห็ดเมืองร้อน
ค่ะ ค่ะ
อุณหภูมิที่เหมาะอยู่ที่ ยี่สิบห้า อัพ ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเย็นเนี่ยมันก็จะมันก็ออกดอกได้เยอะขึ้นแต่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
ค่ะ
นี่กำลังดี
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะไปเล่นกับเห็ดที่เป็นเห็ดเมืองหนาวอย่างเช่นเห็ดออริจิ นะครับเห็ดที่ขาโตๆอ้วนๆนะครับเนื้ออร่อย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนว่ายังคงไม่เหมาะเว้นแต่ว่าท่านผู้ชมต้องเอาเห็ดออริจิเพาะในห้องแอร์
ค่ะ
ถึงจะคุ้มถึงจะโต
อ
เพราะว่าเห็ดตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิที่ดีคืออยู่ที่ประมาณ
ืม
สี่ถึงแปดถึงสิบสี่ สิบห้านี่อยู่ได้ครับ
ค่ะ
กำลังดีแต่ถ้าเรามาเพาะในอุณหภูมิของเราคือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ไม่ได้ครับ
อื
นะฮะเห็ดออริจิตัวใหญ่ๆอย่างนั้นไม่ได้
ม ค่ะ
ประเทศจีนโชคดีคือภูมิศาสตร์ของเขานี่โอเคแล้วใช่ไหมครับเขาถึงผลิตออกมาในราคาที่จำหน่ายขนาดนี้ออริจิเนี่ยอยู่ที่กิโลหนึ่ง
ค่ะ
ออริจินี่คือเห็ดนางรมหลวงอยู่ที่กิโลหนึ่งขณะนี้ของจีนอยู่ที่ราคาส่ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท แต่ประเทศไทยถ้าเราจะมาผลิตเห็ดตัวนี้เนี่ยต้นทุนเราก็จะสูงอยู่ที่สองร้อยกว่าบาท
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เราทำทำแล้วต้นทุนมันแพงกว่าเราก็อย่าไปทำเราก็มาเน้นเห็ดประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีที่ตรงนี้เนี่ยเห็ดนางรมนี่พวกเราไปทำอะไรได้บ้างครับ
อืม
เห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเราทำอะไรได้บ้าง
เห็น เห็นแล้ว
ต้มยำ
ทำต้มยำทำกับข้าวแปรรูปค่ะ
ใช่ไหมครับ ต้มยำ ผัดผัดน้ำมันหอยแหมสุดแสนจะอร่อยนี่พูดแล้วนี่น้ำลายขอโทษสอเลยนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับเพราะตรงนี้ก็คือเห็ดเมืองร้อนทำได้หมดเห็ดหูหนูทำได้นะครับทำได้ครับทุกอย่างทำได้หมดเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเป็นในเห็ดของเขตเมืองร้อนถูกต้องไหมคะท่านอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วทีนี้
เห็ดขอนขาวทีนี้เห็ดขอนขาวก็อาจจะมีปัญหาว่าในเขตกรุงเทพอาจจะไม่ทานเพราะเนื้อใหญ่เห็ดก็แข็ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทางอีสานเขาก็จะไปทำเป็นแหนม
ค่ะ
คนคนเมืองก็จะไม่ทานสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมเคยออกรายการหลายรายการอยู่นะครับอย่างทางทางเหนือหรือว่าทางอะไรต่างๆโทรมาเราก็จะถามบอกว่าที่นิยมกันจริงๆของชุมชนในแถวแถวเมืองตรงนั้นเนี่ยเขาทานเห็ดประเภทไหนถ้าเห็ดประเภทเมืองร้อนทำเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเห็ดเมืองหนาวต้องคุยกันก่อนต้นทุนมันเยอะนะ
ค่ะ
ค่าแอร์มันแพงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันไหนที่มันถูกซื้อซื้อจากจีนได้เราซื้อเลยฮะถูกกว่าเราซื้อ
อืม
แต่อันไหนที่เราทำเพื่อลด cost ตรงนี้ แล้วก็ป้องกันการเสียดุลเราทำของเราได้เราทำเลยเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ท่านอาจารย์บอกไปว่าคนเมืองเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของความความสะดวกสบายแน่นอนแหละแล้วในเรื่องของการดูแลรักษาเขาล่ะคะมีวิธีการให้น้ำดูแลรักษาเขายังไงบ้างคะตรงนี้
อ่าครับ ปัญหาของ ปัญหาของการการเพาะเห็ดที่ไม่ได้ผลเนี่ยก็คือเราควบคุมความชื้นภายใน
ค่ะ
ภายในโรงเรือนหรือว่าในตู้ไม่ได้เท่ากับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เราทำตู้สิ่งที่ผมจะแนะนำทุกคนก็คือเราลดน้ำตอนเช้าลดน้ำตอนเย็น หกโมงเช้าหกโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
พอละครับ
อ
แต่ลดืน้ำเราไม่ได้ลดน้ำฉีดน้ำเข้าไปในก้อนเชื้อนะ
ม ค่ะ
เราลดน้ำเข้าไปบริเวณรอบๆก้อนเชื้อ คุณคุณเช่ายุ่งเคยเห็นก้อนเชื้อเห็ดใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
เป็นก้อนเป็นถุงขนาดหนึ่งกิโลกรัมเราก็จะลดน้ำบริเวณตรงนี้บริเวณตรงข้างๆตรงนี้เพื่อให้น้ำมันมีกระจายอยู่ภายในตู้
ค่ะ ค่ะ
และพื้นถ้าเป็นไปได้อาจจะ ใช้ผ้ารองซับน้ำเอาไว้
ค่ะ
เพื่อให้ไอระเหยตัวนี้เข้าไปอยู่ในตู้ มีความชื้นอยู่ที่
อืม
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช้าเย็นครับแค่นั้นพอ
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคนเมืองขี้เกียจละ
ค่ะ
อ้าวซื้อตัว
ค่ะ
mini controller ตัวนี้ไป นะครับแต่ว่าของผมไม่ได้จำหน่ายนะครับต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าอันนี้คือบริการวิชาการเป็นงานวิจัยที่เราส่งเสริมเกษตรเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ซื้อไปตัวนี้ราคาของนักศึกษาผลิตอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท
อืม
ถ้าเป็นของ ของไต้หวันอันเซ็ตนี้น่าจะอยู่ที่ หกพัน กว่า เจ็ดพัน นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันแพงไป
ค่ะ
มันอาจจะคิดถึงในเรื่องของไอ้ cost benefit เนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่า
ค่ะ
ก็ไปซื้อตัว timer ฮะ เป็นตัว
ค่ะ
timer ตัวหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกร้อย บาท สวมที่หัวก๊อกเซตเอาไว้ที่
ค่ะ
หกนาฬิกากับ สิบแปดนาฬิกาให้มันพ่นน้ำออกมา
ค่ะ
ครั้งละประมาณ สิบห้า นาทีให้มันทั่ว
อืม
แค่นั้นพอครับ
ค่ะ
พอวางเห็ดแล้วเนี่ยนับจากวันที่เราเปิดเปิดถุงเนี่ยนะภาษาเห็ดก็เรียกว่าเปิดหมวกดอก เปิดดอกนะครับ
ค่ะ
เปิดปากถุงปั๊บนับไปฮะห้าวันถึงเจ็ดวัน
อืม
ออกดอกแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตเกษตรกรทำเห็ดไม่ได้ยุ่งยากโดยเฉพาะเกษตรเห็ดเมือง
ค่ะ
ปริมาณน้อยๆอย่างนี้ ใช้ชีวิตสบายๆอาจจะใช้ตัว
ค่ะ
timer ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ตื่นเช้าขึ้นมาก็ถือกระบวยตักน้ำนะฮะรดห้านาทีถือว่ามาสูดอากาศที่ตรงระเบียง
ค่ะ ค่ะ
เย็นหกโมงเย็นรดน้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดวันเก็บดอกรับประทาน
อื
ครับเรียบร้อยครับไม่ยาก
ม วิธีการก็ง่ายด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ แล้วถุงเอ่อถุงเชื้อเห็ดหนึ่งก้อนเนี่ยเราสามารถเก็บเห็ดได้ทั้งหมดกี่รุ่นคะอาจารย์คะ
เอ่อเห็ดหนึ่งก้อนเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
ดอกถุงเห็ดหนึ่งก้อน จะให้ปริมาณผลผลิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือพีคนะฮะคือสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยเวลาที่เป็นเกษตรกรที่ทำเรื่องเห็ดมืออาชีพเขาบอกว่าถ้าได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ย success ละประสบความสำเร็จละ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น เห็ดหนึ่งก้อนเนี่ยในระยะเวลาสี่เดือน เขาจะออกมาให้เราประมาณสามขีด หนึ่งก้อนเห็ดน้ำหนักที่เราซื้อจากฟาร์มเห็ดเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกรัม
ค่ะ
เขาจะผลิตดอกเห็ดให้เราประมาณสามขีดในช่วงสี่เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเอาก้อนเห็ดวางลงไปวันนี้เจ็ดวันหลังจากที่เริ่มเปิดดอกเปิดเปิดดอกเนี่ยนะครับเจ็ดวันออกมาหนึ่งช่ออาจจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบห้ากรัมยังไม่ถึงหนึ่งขีดก็สะสมไปเรื่อยๆหนึ่งรุ่นรุ่นแรกก็เจ็ดวันหลังจากใส่เข้าไปหลังจากนั้นอีกสิบห้าถึงยี่สิบวันอีกหนึ่งรุ่น
อืม ค่ะ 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 อืม
หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งรุ่นและหลังจากนั้นอีกหนึ่งรุ่นก็ประมาณสี่ถึงห้ารุ่นออกมาก็จะได้รวมทั้งหมดคือ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักก้อนเชื้อครับ
อื
น้ำหนักก้อนเชื้อก้อนหนึ่งหนึ่งกิโลกรัม
ม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตรงนี้ก็คือสามร้อยกรัม
ค่ะ
ใช่ไหมครับสามร้อยกรัมก็คือสามขีด
ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะวางแผนดีๆว่า ยี่สิบสี่ กิโลกรัมเนี่ยกระจายตัวได้ไหมในสำหรับในช่วงสี่เดือนเนี่ยที่เราจะมีเห็ดทานทุกวัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราก็บรรจุก้อนเชื้อเห็ดวันนี้อาทิตย์นี้ ยี่สิบก้อน
ค่ะ
อาทิตย์หน้า
ค่ะ
ยี่สิบ ก้อนอาทิตย์นู้น ยี่สิบ ก้อนอาทิตย์นู้น ยี่สิบ ก้อน
ค่ะ
เสร็จเสร็จเขาก็จะให้ดอกหมุนเวียนอยู่แบบนี้ครับทุกอาทิตย์เราจะได้ดอกเห็ดทานตลอด
ค่ะ ค่ะ
พอพอพอนึกออกนะฮะนี่คือไซเคิลของมันครับไม่ยากครับอันนี้ไม่ยาก
อืม ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ผมทำตรงนี้มาแล้วแล้วก็ไปนำเสนอผลงานตรงนี้ที่งานแสดงนิทรรศการวิจัยผลงานวิจัยของของวช
ค่ะอาจารย์
ที่เซ็นทราเมื่อปีที่แล้วปีปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะอาจารย์
วันนี้เกิดเกษตรกรเครือข่ายเยอะมาก ที่เอาตู้เพาะเห็ดตัวนี้ไปเผยแพร่ แล้วก็ชวนผมไปออกรายการบ้างชวนผมไปเป็นวิทยากรบ้าง
ค่ะ
นะครับก็เกิดเป็นเครือข่ายขึ้นมา
ค่ะ
อย่างเช่นในชุมชนพัทยา โดยเฉพาะ วาย ดับเบิลยู ซี เอ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณไพชิตเนี่ยก็เกิดเป็นเครือข่ายขึ้นมาทำเป็นเกษตร เกษตรเห็ดอาหารกลางวัน
ค่ะอาจารย์
สำหรับนักเรียน สิบห้าโรงเรียนกำลังจะเซตเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องเห็ดเห็ดในเมือง
อืม อ๋อ ค่ะอาจารย์
แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วที่ผมเพิ่งเสร็จงานไปนี่ก็คือร่วมกับมูลนิธิไม่ไม่ไม่มูลนิธิ แห่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ร่วมกับสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เผยแพร่ตัวนี้ลงไปในชุมชนหนึ่งร้อยสี่สิบครอบครัว
ค่ะอาจารย์
ยี่สิบ ชุมชนก็เป็นต้นแบบที่เกษตรเมืองจะเอาไปเผยแพร่ไปต่อยอดได้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้ บทวิเคราะห์อย่างที่ผมเรียนครับนวัตกรรมเกษตรในเมืองหนึ่งต้องดูสวยดูดีสองมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสามมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
มีความยั่งยืนทางสังคมเศรษฐกิจครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้คือเป้าหมายครับ
อาจารย์คะ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมหรือว่าช่องทางการติดต่อเผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะลองนำไปศึกษาเพิ่มเติมดูบ้างสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
อ๋อครับครับผม ดรสุรพลนะครับเป็น
ค่ะ
อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเบอร์โทรของผมคือศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า
ค่ะ
สี่ เก้า เก้า เจ็ดเก้า
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่งครับ
ค่ะสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะคะท่านอาจารย์
ด้วยความยินดีครับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการเพิ่มเติมนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ความรู้ไปเยอะเลยทีเดียวค่ะอาจารย์
ครับ ครับผมยินดีครับ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเรื่องราวของการเพาะเห็ดตู้คอนโดอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคนในเมืองเนี่ยนะคะอยากจะลองเอาไปใช้หรือว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเพาะเห็ดดูบ้างแล้วแล้วก็วิธีการที่อาจารย์บอกง่ายแสนง่ายและที่สำคัญนะคะได้ประโยชน์นะคะทั้งในเรื่องของทำอาหารก็ได้หรือว่าจะเอาไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันลองศึกษาดูนะคะท่านอาจารย์ให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วคุณผู้ชมสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้หรือแม้กระทั่งใครนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะกับทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลเช่นนี้ให้ช่อเอื้องนำมาฝากคุณผู้ชมในรายการของเราสำหรับใครติดตามรายการของเราติดตามได้ทุกวันเลยค่ะเวลาดีๆเช่นนี้ช่อเอื้องนำเรื่องราวทางด้านการเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมทางเทคโนโลยีนวัตกรรมทางด้านการเกษตรที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากในทุกๆวันเลยวันนี้ขอบคุณในการติดตามนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ